สวัสดีครับ กลับมากับรายการ Gunpla View แล้วนะครับผม ก็วันนี้บอกเลยว่าเป็นคลิปที่ค่อนข้างพิเศษ พิเศษอีกแล้วคลิปที่แล้วก็บอกพิเศษ เออ ก็คือคลิปนี้มันพิเศษกว่าคลิปที่แล้วก็ตรงที่ว่าวันนี้ที่เราจะมา unbox กันเนี่ยมันจะเป็น อาร์ จี Hi Nu Gundam ครับผม นี่ ก็คือเราก็อยู่กับไอ้เจ้าตัว New Gundam มากันสามคลิปแล้วนะ ยัง move on จากไอ้หุ่นตัวนี้ไม่ได้สักที เออ เขาบอกกันผมไม่ใช่ติ่งอมูโรเลนะครับผม แต่ผมเป็นติ่งของ New Gundam นะครับ <laughs> ก็จริงๆผมก็กลัวว่าคนจะเบื่อกันนะ แม่งสามคลิปและแม่งมีแต่ New Gundam ตอนไอ้คลิปแรกก็เป็น เอส ดี อี เอ็กซ์ New Gundam คลิปสองก็เป็น New Gundam World Car คลิปนี้ก็ยังเป็น Hi New อีก เออ แต่คือทำไงได้ครับ ของมันเพิ่งออกสดๆร้อนๆเลย ก็เป็นตัวใหม่ที่ทางบันไดเขาออกมานะครับ รู้สึกว่าของเนี่ยจะเพิ่งมาเมื่อวันศุกร์นี่เอง วันนี้ที่ผมอัดรายการก็วันอาทิตย์นะครับ ซึ่งถามว่า <coughs> ทำไมผมได้ช้ากว่าชาวบ้านเขา ผมไม่ได้ pre-order <laughs> โอเค ถ้าอย่างนั้นก็อย่ารอช้าเลยครับ เราไปแกะกล่องดูกันก่อนว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง ไปโอเค เรามาดูที่กล่องก่อนเลยนะครับผม box art ก็สวยงามตามสไตล์ อาร์ จี คือมีหัวหุ่นอยู่ทางซ้ายและมีหุ่นยืนอยู่ทางขวา โอเคครับ เหมือน อาร์ จี ทั่วไป แล้วก็ข้างกล่องนี่ฮะ ตัวนี้สังเกตว่าเห็นไหม มันนั่งคุกเข่าได้ และท่าคุกเข่าของมันเนี่ย นั่งค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะ แล้วก็เข่าสังเกตว่าตรงนี้ เห็นไหม เข่ามันสามารถขยับได้สามช่วงนะฮะ ก็ถือว่าเป็นจุดขยับที่สุดยอดมากเลย อันนี้ก็เป็นพวกลูกเล่น thruster อะไรต่างๆครับผม อืม กระโปรงเปิดได้ด้วย เพิ่งเห็นนะเนี่ย เออ เจ๋ง โอเค มาดูอีกฝั่งกันนะฮะ อุ้ย เกือบหลุดมือ โอเค อีกฝั่งของกล่องนะครับผม นี่ ก็จะเห็นท่าทางต่างๆที่เจ้าตัวนี้มันสามารถทำได้นะฮะ แล้วที่ผมรู้สึกว่างวดเนี้ย กล่องเนี้ยลุงบันไดเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกักอะไรเลยก็คือไอ้ตัวฟันเนลตรงเนี้ยกับไอ้ตัวโล่ โล่อยู่ไหนวะ เนี่ยกับโล่ตัวเนี้ยครับ เห็นไหม เนี่ยเขาแยกสีมาให้เลยนะ ไอ้ที่เป็นสีน้ำเงินสีม่วงอ่อนแล้วก็สีขาวเนี่ยคือเขาแยกสีมาให้ในแผงเลยนะครับ ไม่ต้องมาติดสติกเกอร์เอาเองเลย แล้วก็ไม่ต้องทำสีด้วย เออ ผมรู้สึกว่ากล่องเนี้ยเป็นกล่องที่ลุงบันเขาค่อนข้างที่จะแบบ เออลงทุนอะแล้วก็ไม่กักด้วยนะเออแล้วผมคิดว่าไอคนทำ ไอโมตัวเนี้ยค่อนข้างมี passion <laughs> ในการออกแบบหุ่นเลยทีเดียวแหละ เพราะมันออกมาดูดีมากเลยนะ ครับผมพูดถึงเรื่องขนาดกล่องเลยว่าคือผมเนี่ยก็ไม่ได้ต่อ เอ็ม จี มานานมากๆแล้วนะนานแบบเป็นปีเลยเออตอนที่ อาร์ จี Sazabi อาร์ จี New Gundam ออกผมก็ไม่ได้ซื้อมาต่อเพราะตอนนั้นผมตามเก็บแต่ เอ็ม จี อย่างเดียวเลยจน มาถึงเจ้าตัวเนี้ย อาร์ จี Hi New เนี่ย ผมเห็นรูปโฆษณาแล้วผมแว็บแรกอ่ะผมชอบมันเลย เออคือปกติอ่ะผมไม่ไม่ค่อยชอบเจ้าตัว Hi New Gundam สักเท่าไหร่นะผมเพราะผมรู้สึกว่ามันดูบวมๆเยอะไปนิดนึงผมชอบแบบ เรียวๆหล่อๆแบบ New มากกว่าแต่ตัวเนี้ยพอเห็น อาร์ จี Hi New เนี่ยผมรู้สึกแบบ เนี่ยแหละ อาร์ จี ตัวต่อไปของกูต้องเป็นตัวนี้ โอเค โอเค ขนาดกล่องเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็น อาร์ จี ที่กล่องใหญ่มากๆกล่องใหญ่เท่า เอ็ม จี เลยทั้งความกว้างความ หนาของกล่องเนี่ยความสูงของกล่องเนี่ย คือเท่ากล่อง เอ็ม จี Barbatos เลยเมื่อกี้ผมเอาไปไปวัดมาแล้วเออไปเทียบมาแล้วเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับซึ่งเป็น อาร์ จี ที่กล่องใหญ่มากพอสมควร โอเคทีนี้เรามาดูภายในกล่องกันดีกว่านะครับว่าในกล่องเนี่ยมันมีอะไรให้บ้างไป เอาล่ะเปิดมาก็จะเจอกับคู่มือจริงๆแล้วผมแอบแกะเช็คแผงไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับผมคู่มือมันเลยมันอยู่ข้างบนปกติแล้วคู่มือมันควรจะอยู่ข้างล่างสุดนะฮะโอเคแล้วก็วางคู่มือไว้ก่อน โอเค คือ เปิดกล่องมาครั้งแรกที่สิ่งที่ผมรู้สึกหนักใจเลยก็คือเจ้านี่ครับ decal มันไม่ใช่ decal นะหรือ decal ขวดนะเป็น decal ใสธรรมดาแหละแต่ที่ผมรู้สึกหนักใจคือแม่งเยอะมาก ก็คือเยอะไม่เท่าไหร่นะแม่งชิ้นเล็กมากเลยก็ตามสไตล์ อาร์ จี เนาะ อาร์ จี เป็นตัวเล็กแต่ว่ารายละเอียด detail อะไรมันคือ เอ็ม จี เลยแหละเออ เนี่ยแม่งสติ๊กเกอร์ World Class ชัดๆเลย ให้มาอย่างเงี้ยเยอะมากๆส่วนแผง ส้มๆเหลืองๆเนี่ย คือผมรู้สึกว่ามันเป็นโทนที่ค่อนข้างสวยนะเออสวยเลย คือแบบ คือแทบไม่ต้องทำสีเพิ่มเลยผมว่าโทนนี้มันสวยอยู่แล้วนะ เออ นี่ครับที่ผมบอกว่าเขาแยกสีมาให้คือตรงโล่นี่ตรงนี้ เห็นไหมเขาทำร่องแหว่งไว้ให้เลย เออ เจ๋งมากครับ แยกสีออกมาได้ ดีสุดๆแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นชิ้นส่วนของ funnel นะ จากที่ดูในรูป โอเคต่อไป ต่อไปเป็นแผงสีออกเงินเงินหน่อย อืมแต่มันไม่ใช่สีเงินเงินแบบเงินโครเมียมนะมันเป็นสีแบบเทาๆแบบสะท้อนแสงนิดนึงนะฮะ เออให้ พอรู้สึกว่าความรู้สึกมัน เป็นสีเงินอะไรเงี้ยเออเป็นเหล็กอะไรเงี้ยเออ อันนี้น่าเป็นส่วนของโครง อีกทีหนึ่งซึ่งผมไม่รู้ว่าตัวเนี้ยเทคโนโลยีมันไปถึงไหนแล้วนะ เออเพราะผมไม่ได้ต่อ อาร์ จี นานมาก แต่ รู้สึกว่าสีที่เขาแยกมาให้เนี่ย มันทำสีมาให้ค่อนข้างดีสวยในระดับหนึ่งเลย ถ้าต่อดิบเนี่ยยังไงก็สวยถ้าเป็นโทนนี้นะเออ อันนี้ก็เป็นแผงสีน้ำเงินซึ่งแผงสีน้ำเงินผมชอบมากเลย มันเป็นน้ำเงินแบบปกติแล้วถ้าเป็น เอ็ม จี Ver.Ka ของ Hi Nu เนี่ยมันจะเป็นน้ำเงินอมม่วงๆแต่อันเนี้ยมันออก น้ำเงินเลยอ่ะเออมันเป็นน้ำเงินอาจจะติดม่วงนิดนึงแต่มันก็มีความสีน้ำเงินเยอะกว่านะครับ สำหรับแผงต่อไปก็จะเป็นแผง funnel ซึ่ง รายละเอียด detail เนี่ย เขาให้มาทำออกมาได้แบบ เออสุดยอดเลยนะ detail นี่ดีกว่าอ่ะเอ้ย detail นี่ดีกว่า เอ็ม จี อีกนะครับผมโอเค แล้วก็แผงถัดมาอันนี้ เขาให้ beam saber มาสองเล่มนะฮะเป็นเลเป็นเป็นตัว beam ของ beam saber มา สองด้าม เป็นสีฟ้าสีฟ้าเฉดเนี้ยผมดูแว็บแรกรู้สึกว่าชอบมากเพราะผมเป็นคนชอบสีฟ้าสีน้ำเงินอยู่แล้วด้วยเออแล้วพอมาเจอเฉดเนี้ยเป็นเฉดที่ผมชอบสุดๆเลย ถูกใจเลยครับอืมนะครับ อันนี้ก็เป็น <coughs> แผง funnel แผงไหล่อันนี้ก็น่าจะเป็น New Hyper Bazooka โอเค อันนี้เป็นแผงอาวุธครับอันนี้น่าจะเป็น beam rifle นะ ส่วนอันนี้ก็น่าเป็นท่อพลังงานซึ่ง detail อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีเลยแล้วร่องเขาที่เขาเสาะมาให้เนี่ยร่องค่อนข้างจะลึก วัสติดแน่นอนเวลาเราตัดเส้นเนี่ยเราเขียนหรือใช้แบบหมึกจิ้มแล้วมันหมึกไหลเนี่ยรับรองว่ายังไงก็ติด เพราะว่าร่องค่อนข้างลึกพอสมควรเลยเราไม่ต้องไปเซาะร่องเพิ่มเองเลยครับ เยี่ยมเลย คนคนทำโมเดลกล่องเนี่ยแม่งคือผมรู้สึกว่าเขามี passion ในการทำมากเลยผมรู้สึกได้ แล้วแจ็คพอตนะครับ โอเคแล้วแจ็คพอตนะครับก็คือแผงนี้มันคือแผงโครงในซึ่งเป็นแผงโครงในที่ใหญ่มากๆสำหรับ อาร์ จี นะ สำหรับ อาร์ จี ผมไม่เคยเห็น แผงโครงใน อาร์ จี ที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน อันนี้พูดถึงเฉพาะตัวที่ผมเคยต่อมานะไม่ได้พูดถึงอาจจะมีตัวอื่นที่มันใหญ่พอๆกันหรือใหญ่กว่านี้ผมไม่รู้เอออันนี้พูดถึงที่ผมเคยต่อแล้วกันนะ ซึ่ง แผงโครงในเนี่ย เขาให้มาสามแผงเลยนะ ซึ่ง โครงในเนี่ย ตัวเนี้ยละเอียดมากๆ ลูกเล่น ลูกเล่นเท่าที่ดูโฆษณามาเนี่ย มันค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว แล้วก็ detail รายละเอียดต่างๆ เนี่ยครับ เห็นไหม คือแบบจัดเต็มสุดๆเลย แม้แต่โครงในจุดที่เรามองไม่เห็นเขาก็จัดเต็มมาให้นะครับ เออ เนี่ยถ้าเกิดว่าโครงในตัวเนี้ยเอาไปทำสี gunmetal น่าจะสวย สวยมากๆ นี่ไง อือหือ สุดยอดเลยไหม detail เนี่ยผมถึงได้บอกว่าคนทำโมเดลกล่องเนี้ยแม่งโคตรมี passion หรือโดนบีบมา หรือโดนบีบงานมาก็ไม่รู้นะ <laughs> นะครับ โอเค ก็ต่อไปมาดูคู่มือกัน คู่มือครับ หน้าปกคู่มือก็ อาร์ จี ทั่วไปตามฉบับ อาร์ จี มีหัวหุ่น ข้างในเนี่ย ก็คู่มือข้างในค่อนข้างดูง่ายนะ อืม คู่มือค่อนข้างดูง่ายเลย เพราะว่ารูปเนี่ยมันใหญ่ ค่อนข้างจะใหญ่เลย เห็นชัดเต็มตาไม่ต้องแบบ แบบหลีตามองเลย เออ ผมเป็นคนสายตาสั้นด้วย ถ้าเจอแบบเนี้ย ถูกใจเลยครับผม โอเค เรามานับแผงกันดีกว่าว่าเจ้า อาร์ จี Hi Nu เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่แผงนะครับ เริ่มจากแผงแรกเลย อ่ะ แผงที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้เป็นแผงเบิ้ลนะครับ แล้วก็แผงที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แผงที่สี่เป็น Beam Saber นะฮะ ซึ่งแผงมันมีแค่นี้จริงเหรอวะ ทำไมเท่าที่ดูในซองมันเหมือนมีเยอะกว่านี้ เออ มีแค่สิบสี่แผงจริงด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นวิธีติดสติกเกอร์ว่าจุดไหนติดอะไรยังไงบ้างนะฮะ หน้านี้เป็นหน้าที่เห็นแล้วรู้สึกท้อที่สุดในการต่อกันพาเลย โอเค โอเค จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ unbox เจ้า อาร์ จี Hi Nu Gundam ตัวนี้เนี่ยคือผมบอกเลยว่า detail ตัวนี้จัดเต็ม ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาท แล้วแต่ร้านนะครับ ว่าคุณผู้ชมสั่งจากร้านไหนก็ตามสะดวกเลย สะดวกราคาไหนก็เอาราคานั้นเลยครับผม ผมว่าราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยค่อนข้างคุ้มกับ อาร์ จี ที่เอ่อ detail เนี่ยจัดเต็มขนาดนี้ รู้สึกว่ารอบเนี้ยน่าจะเป็นมาตรฐานใหม่ของ อาร์ จี ในยุคต่อๆไปแหละ ว่าต้องทำ detail ให้ออกมาแบบระดับนี้ได้ทุกตัวนะครับผม แล้วก็เห็นเหมือนเขาไปเทียบไซส์ว่าตัวเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลย ตัวนี้ใหญ่มาก ก็จะใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวมารอดูคลิปต่อไป ถ้าเกิดผมต่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้